สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ เป็นแกงๆแต่ขี้ฟ้าหลาย แม่ลักไปเก็บเห็ดแล้ว 5 โมงแห่งสิแป้วหญ้าให้ควาย เบิ่งมื้อแลงเราสิได้บ่ เราสิได้เห็ดมาป่นบ่มื้อแลงมาแกงมาป่นบ่ ไป รถกระบะหนึ่ง ไปนำเขาเจ้า เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งมื้อแลง ว่าเราสิได้มาให้ แกงให้ป่นนี่โอ้คือขึ้นมาอีกแล้วพุ่น เพราะว่ามันแดดตัวเฮาพอเกียบมันซักที่นอน พุ่นทั้งดอน ขี้ฝาก้อโตละ
มามา
แม่นหยังดอกวะ หิมะหิมะว่าซั่น เฮ็ดหยังกิน
ต้มปลา
นั่นไปได้มาว่าหันเด้นี่ โอ้ย ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดกบ่
ต้มใส่น้ำปลาแดกกับผักลวก
เอาคือเอามากินหน่อยแท้ต้มจักโต
สองตัว
พุ่นไว้กินเที่ยงนำบ่ ผักหยัง ผักตำนินผัก
ตำลิงผักปัง
ผักปังดอกแค
ดอกแค
บ่ได้บ่มีพริกผงจ้ำใส่พริกดิบเอา เผ็ดเด้อล่ะ
มันเป็นยาตัวลูกเผ็ดอันดอกแค
ใส่ข่าพร้อมใส่น้ำปลาแดก นี่ ยอดอยู่นี่ มันสูงตัวนี้ต้องตัดลง ตัดลงให้มันโป่ง ดอกบ่มีแล้ว
มันเป็นยาแก้สายตา
ดอกแค
ตาบ่ดี ยอดมัน พอมากิน
ต้มปลาดุก ใส่ ปลาแดกต้มน้ำปลาแดก ขุดข่าอ่อนใส่พร้อมข่าอ่อนกำลังแตกหลาย ของเรากิน ดอกแคเยาะบ่แม่นดอก ยอด ยอดแค เผ็ดบ่
บ่เผ็ดอันนี้บ่เผ็ดเด้ พริกย่ายมันลงทุนแล้วว่าบ่เผ็ดเพิ่นยังว่าซั่น
เช้าเรากินกับแหนมก็เลยเอาให้แม่ไปนำบ่แหนม ให้แม่ใส่ห่อข้าวนำมื้อเช้า ห่อข้าวไปเก็บเห็ด ไปรถหนึ่งหาหกคน หลายเติบอยู่ดอกว่า ไปทางใดบุไกลเติบอยู่
พริกผงก็มีพอของบ่มัก อยู่หั่น
ใส่หลายก็เผ็ด
ไปหลายประเภท
ใส่หลายก็เผ็ดใส่น้อยก็บ่แซ่บ
พอเลยบ่มัก
ข่าลวก ใส่ข่าพร้อม ข่าอ่อนเด้
ข้าวอ่อน
อยู่หลังบ้าน
หลังบาด
มึงบ่ายๆมามันสิก่อตัวมาอีกเด้อนี่ ปุ่นกำลังแหล่มาทางหน้าจักหน่อยสิออกไปหอบหญ้าให้มัน5 โมงเที่ยง
ต้มจะใส่หยัง
หืม ใส่หม้อแล้วเนาะ
ต้มใส่น้ำปลาแดก
อ๋อ
ซื่อๆ
อย่าใส่แต่เกลือน้ำปลาบ่ใส่เด้อพี่น้องมันบ่ จักว่าเฮาหรือเฮาติดน้ำปลาแดกติ
ใส่แต่น้ำปลาแดกอย่างเดียวลวกผักรสดี
รสดี ใส่แต่น้ำปลาแดกกับรสดี ผงชูรสได้ใส่บ่ ส่วนมากตาเราบ่ค่อยเน้น
พอประมาณใส่ผงชูรสไข่ ต้ม
เราสิเพราะว่ามันมีในรสดีแล้วเนาะ มันมีในรสดีกับน้ำปลาแดกแล้วปลาแดกต้มสุก ปลาแดกขวดดอกซื้อมาบ่แม่นเฮ็ดเอง
ชูรสพอบ่มักใส่
ส่วนมากเน้นรสดีเพราะว่าในรสดีก็หลายแล้ว แต่น้องบีนี่บ่ ใส่หลายเติบกับแม่
อันยังน้อยมื้อนี้เขาเฮ็ดพอบ่อยากอยากคุณแล้วพออยาก
หลายถ้าพี่หนึ่งบ่อยู่
ผักปัง
ผักปังอยู่ข้างเรือน โอ้บักเขียบเฮาบ่ได้ตาตีเลยตัวนี้ แม่นบ่ว่าได้ตีเด้อเนาะ ยังอันนั้นอยู่ คือหน่วยน้อยแท้วะ แล้วมันส่ำนี้บ่
มือหัวปี
มันตั้งแต่เป็นปีแรกบ่ แม่นบ่ปีนึงวันเป็น2 ปี ปีแรกปีแรก นั่นโอ้นี่กำลังอันนั้นพอ อีกจักมือสองมือพอดีเอาไปบ่ม ซุมนี้ยังบ่ได้ปานใดฮะ ซุมนี้ก็ยังบ่ทันได้ตาบ่ทันได้ออก มีหน่วยเดียวนี่ มีหน่วยนี่ เอากลับกล้องหาเจ้าของโอ้ยนี่มีหน่วยเดียว กลับกล้องมาหาเจ้าของเขาสิตื่น หลายหน่วยอยู่เด้ แต่ว่าตามันจะเอามาบ่มน่าจะได้หน่วยหนึ่งก่อนอยู่ ผุ่นขี้ฝาขาวๆกำลังจับโตกันมา ยามมื้อแลงล่ะห้ำแต่เด็กน้อยเลิกโรงเรียน ยามนี้บ่ปานใด เห็นบ่ล่ะทางนี้คือมืดแล้ว เออ บ่ทันมืด มันจะขี้ฟ้าอยู่ นี่บางเทื่อเราอาบนี่ได้อพี่น้องน้ำฝนเด้อนี่ โอ่งน้อยโอ่งเลี้ยงปลาบ่ได้เลี้ยงก็เลยเอาออกมาตรงน้ำฝนมาหังลิ้น นี่หังลิ้นมันไหลลงนี่เห็นปะ มันน้ำฝนมันก็เย็น มันจะเย็น นี่ใบส้มป่อยส้มๆ มันใบคือผักขา ส้มป่อย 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 ใบส้มป่อย นี่ก็บรรยากาศ น้องป้าว่ามึง ตากินข้าวพี่น้อง ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดก แซ่บ คือบ่ซดน้ำ ลองคอ
น้ำมันเค็ม
<laughs> น้ำมันบ่นัวติ มันนัว บ่แม่นบ่นัว มันนัวโพด
นัวโพด มันเค็ม
มันนัวโพด กัดพริกใส่น้ำต้มแล้วมันบ่เผ็ดดอกพี่น้อง บักพริก บักพริกต้มแล้วมันบ่เผ็ด มันน้ำเผ็ดมันออก ไป บีบไปเบิ่ง หม่องนี้จั่งสิงามงามขี้ฝา แต่ว่าให้เริ่มก่อตัวจักหน่อย จั่งสิออกไปหอบหญ้าให้ควาย แล้วก็พุ้นละ ประมาณบ่าย 3 แม่สิออกไปอีกเทื่อหนึ่ง เอ้ย ขี้ฝาแม่ นั่นนะ ไป ขอตัวไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามคลิปนี้นำ รอติดตามคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศแนวใดบุ ไปก่อน สวัสดีจ้า